five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที
ส่งต่อความรักด้วยสินค้าราคาพิเศษจาก Mission To The Moon ครับ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมเปิด พรีออเดอร์ตุ๊กตาสมมูล พร้อมรับเทศกาลวันวาเลนไทน์เลย สั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทาง ไลน์ Official at Mission to the Moon ครับ
สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Alex Mather นะครับ seven things barely anyone does that will attract people to you นะครับ ของที่ทำให้คนน่ะชอบคุณว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็หลายคนไม่ค่อยทำ อันที่หนึ่งนะฮะ คือ don't interrupt อย่าขัดจังหวะคนนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมาก แต่คนทำบ่อยๆ บางทีผมก็ทำ ผมก็พยายามจะเตือนตัวเองอยู่เหมือนกันนะครับ สถานการณ์ส่วนใหญ่ที่ผมคิดว่าเราต้องฝึกเยอะเลยคือในการประชุม อืม ในการประชุมนะครับ คือเวลาเราคนอื่นเขาพูดอยู่เงี้ย แต่เรามีเรื่องจะ เรามีเรื่องจะพูดแล้วเนี่ย การอดใจไว้ให้เบรก ไม่ให้ ไม่ให้พูดออกไปนะเพราะว่าเพียงเพียงว่าฉันอยากจะพูดเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ใช้ ใช้คำว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัฒนธรรมหรือชนชาติไหนก็ตาม อืม นะฮะ เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยคนจะไม่ชอบคุณซึ่งจริง มีคนคนหนึ่งที่ผมทำงานด้วยบ่อยๆเนี่ยแล้วเขาชอบพูดขัดเนี่ยนะฮะเป็นคนที่ผมไม่ชอบที่สุดเลย <laughs> เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดเกี่ยวกับคนนี้แล้วกันนะใช้คำนี้นะฮะคือคือบางทีพอพอเขาพูดขัดปุ๊บอะสิ่งที่เราคิดอยู่อะเราจะเราเราจะลืมไงใช่ไหมฮะ ซึ่งเป็นจริงกับขาตรงข้ามเช่นกัน ผมก็พยายามจะไม่ทำแบบนั้นเช่นกัน แม้ว่าบางทีคือเหมือนเวลาเขาพูดอะไรอยู่ปุ๊บเนี่ยเรามีคำตอบแล้ว เราก็เลยอยากจะตอบแล้วนะฮะแต่ก็ต้องอดใจไว้หน่อยนะครับข้อที่สองครับให้คุณเนี่ยเป็นคนที่เป็น expert ด้านอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง นะครับแล้วมันจะมีประโยชน์กับคุณมากยกตัวอย่างอันหนึ่งนะฮะ คำว่า expert ในที่นี้เนี่ยจะเป็นของที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูเหมือนว่าจะเป็นอาชีพคุณด้วยนะ มียกตัวอย่างหนึ่งเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยดูดวงเก่งมากนะฮะมีมีอาชีพเป็นหมอนะฮะแต่ว่าดูดวงเก่งมากศึกษาจริงจังเลยนะคือไปลงไปเรียนอะไรแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะพูดง่ายคือเป็นทั้งหมอแล้วก็หมอดูด้วยเนี่ยนะฮะแน่นอนอ่ะไอ้เรื่องหมออ่ะทุกคนก็จะไปรักษารักษานะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้เคสหมอดูนี่น่าสนใจนะฮะทำให้เขาผมทำให้ผมผมทำให้เขาผมว่าเขาเป็น เขาดูมีเสน่ห์มากขึ้นเออเยอะเลยจากการที่เขาสามารถ ดูไพ่เป็นนะฮะอืมแล้วก็แน่นอนฮะคนชอบดูอยู่แล้วไอ้ดวงเนี่ยนะครับข้อที่สามนะครับ ลองนำเสนอด้านที่คนไม่ค่อยเคยเห็นเกี่ยวกับตัวคุณที่คุณมี นะครับ เช่นนะครับเช่นนะครับ วิธีการแต่งตัว คือบางคนเนี่ย เป็นคนชอบแต่งตัวนะแต่ไม่เคยแต่งตัวแบบนั้นนะไปที่ทำงานเลยเพราะรู้สึกว่า คนจะชอบฉันหรือเปล่านู่นนี่นะครับ ไม่ต้องคิดเยอะฮะลองดูข้อที่สี่ฮะเรียกว่าวางเฉยถ้าภาษาไทยคือวางเฉยนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์แย่ๆไม่ต้องไปโวยวายไม่ต้องไปตอบโต้ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปล่อยไป นะปล่อยไปวางเฉยวางเฉย คุณจะดูเท่ขึ้นเยอะมากเลยข้อที่หกครับ แชร์บางอย่างที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากๆในการแชร์เช่นความล้มเหลวในอดีตของคุณนะฮะบาดแผลของคุณในอดีตที่เคยเกิดขึ้นอะไรก็ตามที่เมื่อคุณรู้สึกว่าแชร์แล้วมันจะมีประโยชน์กับคนอื่นมันดูเท่มากนะคนที่กล้าเปิดเผยความล้มเหลวบาดแผลหรืออะไรก็ตามที่มันยากที่จะแชร์แล้วก็ต้องบอกว่า เวลามีจุดประสงค์ในการที่ คล้ายๆกับเป้าหมายบางอย่าง อ่ามีเป้าหมายบางอย่างเนี่ยนะฮะที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเป้าหมายที่โคตรเจ๋งเลยแล้วคุณอยากทำเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องรีบป่าวประกาศเรื่องนั้นก็ได้นะครับรอให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาก่อนเสร็จแล้วค่อยๆ เล่าให้คนฟังก็ได้ ในประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเราควรจะเล่าให้ฟังเนี่ยมากที่สุดคือเท่ากับสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้ว นะครับ สิ่งที่เราเป็นเป้าหมายบางอย่างเก็บไว้ในใจได้ไม่ต้องป่าวประกาศนะฮะแล้วเมื่อถึงเวลาที่มันสำเร็จแล้วเนี่ยเราค่อยเล่าให้คนอื่นฟัง จะดู น่ารักกว่าใช้คำนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที